สวัสดีค่ะ พบกับครูน้อยบอนสี จะพามาดูบอนสีที่ครูน้อยเพาะหัว ในกระถางนี้นะคะ เนี่ย ครูน้อยเพาะไปเมื่อวันที่ 21 มีนาคมนะคะ นับถึงตอนนี้ก็ได้เดือนครึ่งนะคะ เนี่ยเดือนครึ่งได้ขนาดนี้ ตอนที่เดือนหนึ่งก็โตแล้วนะคะ ตอนนี้เดือนครึ่งนี่เราสามารถแยกไปปลูกในกระถางได้เป็นสิบสิบต้นเลยนะคะ อันนี้เป็นบอนสีที่ตอนที่ครูน้อยล้างหัวเนี่ยครูน้อยไม่ได้ปักชื่อไว้ว่าชื่ออะไรบ้างก็คละๆกันไป ส่วนที่มีชื่อก็เลี้ยงไว้ในแก้วเพาะไว้ในแก้วตอนนี้ครูน้อยก็เอามาปลูกใส่กระถางเกือบหมดแล้วค่ะ เหลือไม่กี่แก้ว ถ้าเราปลูกในแก้วนะคะ เนี่ย เวลาเขาโตดันฝาขึ้นมาเราก็เอาฝาออกแบบเนี้ยอย่างแบบเนี้ย เราแยกได้แล้ว แต่ว่าครูน้อยจะแยกนี่โตเป็นฟุตๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูน้อยจะทำให้ดูนะคะสำหรับหลาย ๆ คนที่ไม่ได้ดูคลิปเก่า ว่าทำแบบไหน เป็นการประหยัดเวลาแล้วก็สะดวกนะคะ แต่ก่อนที่จะทำครูน้อยจะพามาดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่ครูน้อย นำมาผสมรวมกันเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมนะคะเนี่ย ด้านหลังเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ใส่หัวเชื้อนะคะ ส่วนด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าไม่ได้ใส่หัวเชื้อเลยนะคะ เป็นการเพาะหัวเชื้อโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้แดงทุกขวดนะคะ มีอยู่3ขวดที่ไม่แดง คุณน้อยเทรวมกันหมดเลยค่ะ แล้วก็กรอกใส่ขวดใหม่ ตอนนี้แดงเท่ากันเลยค่ะเนี่ย แดงเกือบเท่าข้างหลังเลยนะคะ เนี่ย คุณน้อยอยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะสำหรับใครที่ไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามารถ เพาะเชื้อได้เองเลยค่ะแบบนี้ แล้วสักประมาณเดือนครึ่งเราก็สามารถ นำมาใช้ได้นะคะ ทั้งหมดนี้คุณน้อยทำเมื่อวันที่ 20 เมษายนค่ะ เนี่ย ประมาณเดือนครึ่งเราสามารถนำมาใช้งานได้เลยนะคะ เนี่ย ให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะอ้าววันนี้คุณน้อยมี หัวบอนสีที่คุณน้อยใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ย จะให้ดูถ้าเกิด หัวบอนสีใหญ่ขนาดนี้นะคะ เราอาจจะไม่ต้องฝังไปทั้งหัว เราอาจจะมาตัดเป็นชิ้นๆก็ได้เนี่ย อันนี้เป็น ศิลาเพชรนะคะ หัวใหญ่มาก คุณน้อยก็ปาดจอมเลยเนี่ย ปาดจอมนี่ขนาดจอมใหญ่มากนะคะ แล้วก็ ตรงก้นคุณน้อยก็เอามาผ่าได้อีก8ชิ้น เราไม่จำเป็นว่าจะต้องผ่าเป็นชิ้นเล็กๆทำจำนวนเหมือนที่เขาทำกันเมื่อก่อน เพราะว่าฝ่าจะโตใช้เวลาเป็นเดือนๆแต่ถ้าแบบนี้ก็ไม่นานนะคะเนี่ยอันนี้คุณน้อยใส่ในกระถาง10 นิ้วเลยนะคะ อย่างถ้าเป็นจอมเนี่ยเราก็อาจจะไว้ตรงกลางเนี่ย ส่วนชิ้นเล็กๆเราก็ไว้ข้างๆนี่นะคะ แบบนี้ เนี่ยแบบเนี้ย ทำเสร็จแล้วนะคะ คุณน้อยรดน้ำชุ่มแล้ว เดี๋ยวคุณน้อยจะไปใส่ในตะกร้านี่นะคะ เนี่ย ตะกร้านี่ เนี่ย คุณน้อยก็จะอบเหมือนกับเราอบบอนสีเลย แล้วเราไม่ต้องไปรดน้ำอีกนะคะ เนี่ย เรารดน้ำครั้งเดียวเอง เดี๋ยวคุณน้อยจะฝังลงไปสักนิดนึงนะคะ ไม่ให้ลอยๆแบบนี้ หรือจะไม่ต้องฝังก็ได้นะคะส่วนอันนี้เป็นหัวบอนสีที่ หัวไม่ใหญ่มาก คุณน้อยก็จะไม่ผ่า จริงๆอ่ะแบบนี้ผ่าก็ได้นะคะ เนี่ยผ่าก็ได้ แต่คุณน้อยจะไม่ผ่า คุณน้อยจะทำเป็น ไปวางทั้งหมดเลยค่ะในนี้ เนี่ยนะคะ เนี่ยเป็นการประหยัดเวลาเนี่ย ถ้าแก้วหนึ่งก็จะได้ชิ้นเดียว สำหรับใครที่ไม่สะดวกไม่มีแก้ว ก็ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยทำแบบนี้ได้เลย แล้วก็เอาดินกลบๆซะหน่อยนะคะ รดน้ำให้ชุ่ม ตอนนี้คุณน้อยรดน้ำแล้วนะคะ จะไม่รดน้ำอีก ก็จะใส่ในถุงแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นตะกร้าพลาสติกซื้อร้าน20 บาท ถุงอันนี้ไซส์24นะคะ24 นิ้ว ซื้อตามร้านที่เขาขายแก้วนะได้นะคะ แล้วคุณน้อยจะมัดให้แน่น โดยที่ไม่ต้องแช่น้ำนะคะ คุณน้อยจะไม่แช่น้ำเพราะเรารดน้ำชุ่มแล้ว แล้วเราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะว่า ตอนที่หัวบอนสีเขางอกนี่เขา จะใช้อาหารจากหัวเขานี่นะคะ ที่เขาสะสมอาหารไว้ พอโตแล้วโตขนาดที่ว่า สูงๆแล้วเราก็สามารถไปแยกใส่กระถางได้นะคะ แล้วคุณน้อยจะอัปเดตให้ดูนะคะว่า ใช้เวลากี่วันจึงจะงอก คุณน้อยจะเอามาให้ดูบ่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณน้อยจะมีบอนสี มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ในราคากระถางละ130 บาทกับ150 บาท เดี๋ยวคุณน้อย ทำอันนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณน้อยจะนำบอนสีมาแบ่งค่ะ หลังจากที่นำหัวบอนสีที่ผ่าชิ้นกับไม่ได้ผ่าชิ้นนะคะ ใส่ลงไปในกระถางแล้วคุณน้อยใช้ดินกลบปากกระถางนิดหน่อยนะคะ แล้วรดน้ำให้ชุ่ม พอสะเด็ดน้ำคุณน้อยก็มาใส่ในตะกร้านี้ค่ะ แล้วก็อบเหมือนกับเราอบบอนสีเลยค่ะ อันนี้ถ้าจะหาถุงใหญ่ๆก็คงจะไม่มีก็เลยต้องอบใส่ตะกร้า แต่ถ้าเกิดเป็นกระถางเล็กๆ อันนี้กระถาง8 นิ้ว อันนี้ใส่ไม่กี่ชิ้น ก็ใช้ถุงหิ้วนั่นแหละ ถุงหิ้วที่เราซื้อของมานั่นแหละมามัดให้แน่น แล้วทั้งหมดนี้คุณน้อยก็จะไปวางในร่มนะคะ แล้วก็รอเวลาให้เขางอก รับรองค่ะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปคอยรดน้ำไม่ต้องไปเสียเวลาดูแลบอนสีที่เขาทิ้งใบแล้วเหลือแต่หัวนะคะ ของคุณน้อยก็มีทิ้งใบมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็มีอีกหลายสิบกระถางเลยที่คุณน้อยยังไม่ได้เพาะหัว เดี๋ยวก็จะทำในนี้แหละ เพราะว่าถ้าทำในแก้วนี่ ฝ่าจะเสร็จแต่ละแก้วก็ใช้เวลานาน คุณน้อยก็เปลี่ยนไปเรื่อยแหละ ถ้าในกระถางนี่10 หัว20 หัวก็โยนลงไปเลย แล้วก็ทำแบบนี้ ลงทุนแค่ตะกร้ากับถุงแค่นั้น แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรอีก รอให้เขางอกขึ้นมาแล้วก็ <coughs> มาแยกใส่กระถางแบบนี้นะคะเนี่ย อันนี้แยกใส่กระถางได้แล้ว แต่ครูน้อยยังไม่ได้แยกเลย มัวแต่ไปแยกในแก้ว เพราะว่าในแก้วก็สูงเป็นฟุต บางต้นสูง 40 เซนแล้ว ครูน้อยเพิ่งปลูกใส่กระถางหมดค่ะ นี่นะคะ นี่แบบนี้ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ แล้วจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาคอยดูแล ไม่ต้องคอยรดน้ำ เห็นบอนสีทิ้งใบก็ใจไม่ดี ครูน้อย พอเห็นแบบนั้นครูน้อยก็รื้อกระถางเลยค่ะ ล้างหัวเลยแล้วก็เอามาใส่แบบนี้ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ วันนี้ครูน้อยมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ในราคากระถางละ 130 บาทและ 150 บาท ค่าส่ง 50 บาทนะคะ ใครจะรับกี่กระถางก็ได้ก็คิดค่าส่ง 50 บาทค่ะ เป็นบอนสีที่เป็นไซส์ตั้งแม่ได้ทางนั้นเลยนะคะ สามารถไปทำเป็นแม่พันธุ์ได้เลย บางต้นมีหัวที่สามารถไปผ่าได้ค่ะ นี่นะคะ อาจจะมีลูกไม้บ้างไม้มีชื่อบ้าง เป็นไม้ที่มีชื่อแต่จำชื่อไม่ได้บ้าง ก็แล้วแต่ใครสนใจต้นไหนก็ทักมาได้นะคะครูน้อยจะเริ่มในราคาต้นละ 130 บาทก่อนค่ะ ต้นนี้นะคะ ครูน้อยแบ่งในนามลูกไม้นะคะ เป็นต้นใหญ่นะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้ว เป็นบอนสีที่เขาทิ้งใบแล้วก็แทงยอดขึ้นมาใหม่ เนี่ยต้นนี้ ถึงแม้บางทีเราจะอาจจะไม่รู้จักชื่อ แต่ถ้าเพื่อนๆไปเลี้ยงเพื่อความสวยงามก็ไม่ต้องไปคำนึงถึงชื่อนะคะ บางทีลูกไม้น่ะ สวยกว่าไม้มีชื่อบางต้นอีกนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเราชอบอันไหนเราก็เลือกอันนั้นนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ต้นใหญ่นะคะ มีหัวแล้วด้วยเนี่ย ที่เขาเตี้ยๆนี่เพราะว่าครูน้อยเอาไว้ข้างนอกค่ะ ไว้นอกตู้ บอนสีทุกต้นวันนี้เป็นบอนสีนอกตู้หมดเลยนะคะสำหรับหน้านี้เป็นอากาศร้อนมาก บอนสีนอกตู้ของครูน้อยงามกว่าบอนสีในตู้อีกนะคะ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ เนี่ย อันนี้ต้นแรกนะคะ ใครสนใจต้นไหนก็ capture หน้าจอมาได้นะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะไม่มีชื่อ เพราะครูน้อยจำชื่อไม่ได้ต้นนี้ดวงอำพรค่ะ ดวงอำพรอยู่ในกระถาง 5 นิ้ว แต่จริงๆเขาไม่เล็กนะคะ เนี่ย เขาทิ้งใบมาหลายรอบแล้ว เขาใหญ่จนล้นกระถาง ครูน้อยก็เลยตัดใบออกนี่นะคะ เนี่ยครูน้อยตัดใบออก มันล้นกระถางถ้าใครรับไปก็อาจจะแพ็คยากครูน้อยเลยตัดใบเก่าออก ให้เหลือ2ใบแล้วเขากำลังแทงหลอดใหม่ 130 ไม่แพงนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงมานานแล้ว สีหวานสวยเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยมันล้นกระถางคุณน้อยก็เลยตัดออก ใบก็ยังไม่เก่าเท่าไหร่ล่ะ แต่คุณน้อยกะว่าให้ใบใหม่ออกมาสวยๆนี่นะคะ เนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะคะเวลาบอนสีใบเก่าๆนี่ให้ตัดออกเลย เหลือไว้สัก 2-3 ใบก็ยังสวยนะคะ อันนี้ใบเขาไม่สวยด้วยแล้วเขาก็ล้นกระถางด้วยมันใหญ่เกินไปนะคะ อันนี้รับไปไม่ผิดหวังนะคะ เป็นบอนสวยเลยค่ะดวงอัมพร ต่อไปต้นนี้เพชรพันล้านค่ะ เพชรพันล้านในกระถางนี้อยู่ในกระถาง5แต่มี3ต้นนะคะเขามีหัวเขาตึงแตกหน่อมาใหม่นะคะเนี่ย คุณน้อยไม่ได้แยกหน่อคุณน้อยส่งให้ทั้งกอเลยนะคะเป็นฟอร์มกอ เพชรพันล้านนี่เวลาเขากัดสีเขาจะสวยมากแล้วนะคะแล้วก็เลี้ยงง่าย บอนสีที่มีใบสีเขียวเยอะๆนี่จะเลี้ยงง่ายนะคะไม่ค่อยมีปัญหาเนี่ย แตกกอมา3ต้นเลยนะคะคุ้มนะคะแค่130 บาท ต่อไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้คุณน้อยไม่แน่ใจว่าเป็นพระนารายณ์หรือกวนอู คุณน้อยจะให้ดูต้นนี้นะคะต้นนี้พระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์ต้นนี้150 บาทแต่ต้นนี้ต้นเล็กกว่า คุณน้อย ไม่แน่ใจนะคะ คุณน้อยแจ้งเป็นพระนารายณ์แล้วกันนะคะ ต้นนี้คุณน้อยขอ130 บาทค่ะ แต่ก็ไม่เล็กนะคะมีหัวแล้วนะคะเนี่ยกำลังแทงยอดมาใหม่ด้วยเนี่ย130 บาท พอดีคุณน้อยมีต้นใหญ่มา150 บาทต้นนี้เล็กกว่าคุณน้อยก็เลยเอาแค่130 บาทนะคะต่อไปต้นนี้เป็นบอนใบกาบค่ะ บอนกาบนะคะเนี่ย มีแข้งด้วยเนี่ย มีหัวนะคะหัวใหญ่ด้วยเนี่ยคุณน้อยคิด130 บาทค่ะ บอนสีทุกต้นวันนี้ที่คุณน้อยนำมานี่เป็นบอนสีที่มีอายุมากแล้วนะคะเขากัดสีแล้วทุกต้น แล้วก็มีหัวด้วยนะคะ อันนี้บอนกาบค่ะ ต่อไป คุณน้อยจะให้ดูหนุมานอมพระพลา อันนี้เป็นบอนสีที่คุณน้อยเลี้ยงนอกตู้ช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาเขาก็ทิ้งใบไป คุณน้อยก็บำรุงใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็วางไว้ใต้ต้นไม้นะคะ อันนี้ต้นใหญ่นะคะอยู่ในกระถาง15 นิ้ว คุณน้อยมีต้นเล็กมาให้ค่ะก็ไม่เล็กนะคะเนี่ย หัวใหญ่นะคะเดี๋ยวดู ยอดที่แทงมาใหม่เนี่ย แล้วก็อันนี้ก็ใบใหญ่มากกัดสีแล้วนะคะ คุณน้อยขอ130 บาทค่ะ ไม่แพงนะคะเนี่ยเพราะว่าเขามีหัวเนี่ย ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8นะคะ คุณน้อยแนะนำเปลี่ยนเป็นกระถาง8นะคะคุณน้อยไม่แนะนำให้เปลี่ยนเป็นกระถาง10เลยถ้าใครเปลี่ยนเป็นกระถาง10นี่คือต้องกอใหญ่มากๆต้นใหญ่มากๆแต่ถ้าเกิดยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ถ้าเราไปเปลี่ยนเป็นกระถาง10เนี่ยรับรองรากดูดน้ำไม่ถึงนานไปนานไปหวนเหลือนิดเดียวเองลองรื้อมาดูไม่มีรากเลยนะคะคุณน้อยลองแล้วค่ะเพราะฉะนั้นคุณน้อยว่าเปลี่ยนเป็นกระถาง8แหละดีที่สุดค่ะเนี่ย ต้นนี้สวยเลยนะคะเนี่ย อีกต้นหนึ่งนะคะ ใบนี้เพิ่งแทงมาใหม่ค่ะ อันนี้อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วเนี่ยกำลังแทงยอดมาใหม่ ต้นนี้คุณน้อยก็แบ่ง130 บาทเหมือนกันนะคะหนุมานอมพระพลา คุณน้อยมีต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะคะ เนี่ย เปรียบเทียบนี่ต้นเล็กกระถางเล็กเนี่ยแบบนี้ แต่นี่กระถางใหญ่นะคะ เนี่ย ไม่ได้กระถางใหญ่กระถางเท่ากัน 5.5 นิ้วแต่เขาสูงกว่านะคะ เนี่ย ต้นนี้คุณน้อยขอ150 บาทค่ะ สูงประมาณ1 ฟุต ต้นใหญ่แล้วนะคะ เนี่ย รับรองค่ะมีหัวทุกต้นเลย เพื่อนๆลองรื้อดูได้ แต่ก็อย่าไปเสี่ยงเลยเพราะรื้อแล้ว ก็ชะงักการเจริญเติบโตฝ่าจะฟื้นตัวก็นาน นี่นะคะ ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยค่ะ เฉพาะต้นนี้150 บาทนะคะ ต่อไปต้นนี้ ศิลานักปราชญ์ค่ะ เนี่ยศิลานักปราชญ์ คุณน้อยเคยโพสต์ขายเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยแทงยอดมาใหม่แล้วก็ใบใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะคะ เนี่ยไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยตอนนี้อยู่ในกระถาง5ศิลานักปราชญ์คล้ายๆกับศิลาหุ้มทองนะคะ เนี่ย สวยเลยนะคะเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายเหมือนศิลาหุ้มทองเลย ต่อไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ตะละแม่กุสุมาค่ะ ในกระถางมีตะละแม่กุสุมา3ต้นแล้วก็มีเคียงเลอีก1ต้น กระถางนี้คุณน้อยขอ150 บาทค่ะ คุ้มนะคะมีตะละแม่กุสุมา3ต้นเลยเนี่ย แล้วก็แถมเคียงเลมาต้นหนึ่ง จะบอกว่าเคียงเลเนี่ยเป็นไม้ที่โตเร็วมาก เนี่ยโตเร็วมากเลยเนี่ยอันนี้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะหัวเขาใหญ่นะคะ ต้นนี้คุณน้อยเคยเพาะในแก้ว หัวเขาใหญ่เขาก็แตกกอมาเต็มเลยเนี่ยแตกกอมาเต็มเลย เคียงเลต้นนี้คุณน้อยขอ150 บาทนะคะ กระถางนี้ก็150 บาทเอาเป็นว่า ซื้อตาละแม่กุสุมาแถมเคียงเลให้นะคะเนี่ย ไม่รู้หัวมันมาอยู่ได้ไงอาจจะมากับดิน นี่นะคะอันนี้สูงประมาณ40 เซนค่ะ ถ้าใครไม่รับนะคะคุณน้อยว่าจะตัดใบที่สูงออก ให้เหลือเป็นฟอร์มกอเตี้ยๆคุณน้อยว่าจะสวยกว่านะคะใครที่รับไปอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ รับไปก่อนเอาไปดูก่อนว่าใบใหญ่ขนาดไหน หลังจากนั้นพอใบนี้ พอใบข้างล่างนี้เขาโตขึ้นโตขึ้นตัดใบนี้ออกเลยแล้วทีนี้ก็จะเป็นฟอร์มกอใบเท่าๆกันสวยค่ะ ในกระถางนี้มี1 2 3 4 5มี6ต้นนะคะเนี่ย ขอ150 บาทค่ะไม่แพงนะคะ6ต้น150 บาทเนี่ย แล้วใบสูงๆนี่ก็แพ็คยากด้วยต้องใช้ลัง2ใบต่อกัน ไม่แน่บางคุณน้อยอาจจะตัดให้ก่อน นี่นะคะพอตัดก่อนแล้วก็จะเป็นพุ่มสวยเลยค่ะ ต่อไปต้นนี้ศิลาเพชรค่ะ เนี่ยศิลาเพชร กัดสีสวยนะคะ เนี่ย อันนี้ใบเก่ายังไม่ทิ้งใบ อยู่ในกระถาง6 นิ้วค่ะ บอนสีนอกตู้ของคุณน้อยนี่ ดินจะเยอะ เพราะฉะนั้นจะหนักมากเลยกระถางเวลาขนส่งก็ค่าส่งแพง แต่ถ้าใครไปเลี้ยงในตู้ไม่จำเป็นต้องใช้ดินขนาดนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เลี้ยงนอกตู้ต้องใช้ดินเยอะหน่อย แล้วรากเขาจะเกาะดินดีก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเกิด ใบไม้เยอะๆนี่บางทีรากเขาไม่เกาะดิน มันก็จะฝ่อไปก็ไม่โตสักที บางทีถ้าแห้งก็ตายเลยนะคะ อันนี้ศิลาเพชรค่ะต่อไปต้นนึงค่ะต้นนี้ พระนารายณ์ค่ะ อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้ว สูงประมาณ 1 ฟุตค่ะเนี่ย ต้นนี้คุณน้อยขอ150 บาทนะคะ หัวใหญ่นะคะ เนี่ยรับรอง ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ถ้าหัวเขาใหญ่ๆเนี่ย เวลาเขาแตกหน่อแตกกอมาเขาจะมีเขี้ยวเยอะ ก็จะแตกออกมาเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นบอนสีที่คุณน้อยรื้อหัวแล้วก็ไปเลี้ยงในแก้ว เราก็จะเห็นเขี้ยวเยอะเลย เขี้ยวแต่ละเขี้ยวนั่นแหละก็จะออกมาเป็นต้นแบบนี้ นี่นะคะ เอาต่อไปต้นนี้ คุณน้อยแบ่งในนามลูกไม้นะคะ แต่สวยมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นฟอร์มน่ารักเลยเนี่ย ในกระถางนี้มีหลายต้น คุณน้อยขอ150 บาทค่ะ 1 2 3 4มีประมาณ4ต้น เนี่ย คุณน้อยอยากจะตัดใบนี้ออกจังเลย เพราะว่าเขาสูงเกินเพื่อนไป แต่ก็เก๋ไปอีกอย่างหนึ่ง รอให้ลูกๆโตขึ้นมาหน่อย คุณน้อยก็จะตัดใบนี้ออก แต่ตอนนี้เห็นใบยังสวยอยู่เลยยังไม่ตัด นี่นะคะ ถึงแม้จะอยู่ในกระถาง5 นิ้ว แต่ฟอร์มเขาสวยมากเลยเนี่ย น่ารักมากเลย สีชมพูหวานๆเนี่ย ไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอสบายเลยเนี่ย สวยมาก ถ้าใครรับไปนะคะ ไปเลี้ยงไว้สักเดือนหนึ่งให้ลูกๆนี่เขาโตขึ้นมาหน่อย แล้วก็เปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยค่ะ ต้นนี้ขอ150 บาทค่ะ ต่อไปต้นนี้ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ต้นนี้เลี้ยงมาเป็นปีแล้วนะคะ เนี่ย หัวใหญ่นะคะ เนี่ย แล้วก็ใบใหญ่ด้วย อันนี้เห็นด่างๆนี่คือน้ำนะคะ น้ำเหมือนน้ำประปาบางที ไม่ค่อยสะอาดก็เลยเป็นฝ้าเป็นอะไรแบบนี้ ถ้าอยากให้สวยๆก็เช็ดใบดีๆเลยใช้น้ำสะอาดลดนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้แข็งแรงนะคะ เนี่ยเลี้ยงมาเป็นปีเลยค่ะ เนี่ยทิ้งใบไปเนี่ยแล้วกำลังเนี่ยแทงยอดมาใหม่ บอนสีที่แทง ถ้าเราเห็นบอนสีแทงยอดนี่สบายใจได้เลยว่ารากเขาเดินดีนะคะ ต่อไปต้นนี้ คุณน้อยมีอยู่ต้นเดียวเสียดายเหมือนกัน อันนี้สุรพลค่ะ150 บาท มีอยู่ต้นเดียวเลี้ยงมานานมากใบสวยนะคะคล้ายๆพรพระร่วง พรพระร่วงที่คุณน้อยเคยโพสต์ขาย ตอนนี้คุณน้อยแยกกอแล้วนะคะในกระถางมี3ต้นที่คุณน้อยเคยโพสต์ขายไม่มีใครรับคุณน้อยก็เลยแยกกอได้3กระถาง เนี่ยคล้ายๆพรพระร่วงนะคะ แต่ก็สีจะสวยกว่าพรพระร่วงพรพระร่วงออกจะใบดำกว่านี้จะใบดำคล้ายๆแบบนี้นะคะอันนี้สุรพลค่ะ สวยนะคะใครชอบ สายเข้มๆแบบนี้ ต่อไปต้นนี้ต้นนี้คุณน้อย150 บาทนะคะต่อไปต้นนี้จอมทัพค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยกำลังมีดอก ใครอยากลองผสมเกสรดูรับต้นนี้ไปนะคะคุณน้อยจะไม่ตัดดอกนะคะ เอาไปให้เพื่อนๆแต่เกิดใครไม่ผสมเกสรก็ตัดดอกทิ้งนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดดอกทิ้งนี่ บอนสีเขาจะไม่ค่อยโตเพราะว่าเขาจะเอาอาหารไปเลี้ยงดอก ปกติคุณน้อยตัดดอกทิ้งหมดทั้งนั้นเลยอันนี้เพิ่งไปเห็น ถ้าใครรับนี่คุณน้อยยังไม่ตัดนะคะ เพื่อนๆไปตัดเองได้ค่ะอันนี้อยู่ในกระถาง6ค่ะ สูงประมาณ1ฟุตค่ะ150 บาทต้นนี้ใหญ่มากใหญ่กว่าทุกต้นที่คุณน้อยนำมาโพสต์วันนี้เลยนะคะใหญ่มากเลยเนี่ย แล้วใหญ่แบบไม่สูงชะลูดนะคะเพราะว่าคุณน้อยเลี้ยงข้างนอก บอนสีเลี้ยงข้างนอกนี่จะไม่สูงชะลูดเท่าไหร่ไม่เหมือนอยู่ในตู้อยู่ในตู้นี่ก็ผอมเพรียวเลย แต่อันนี้ คุณน้อยวางไว้โคนต้นไม้ค่ะ พอดีช่วงนี้ฝนตกพรำๆแต่ไม่ใช่พายุนะคะบอนสีก็จะสดชื่นหน่อย ต่อไปต้นนี้เพชรพิรุณค่ะ สูงเกิน1ฟุตค่ะ เนี่ย กำลังสวยเลย อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วต้นนี้ก็ขอ150 บาทค่ะ เพชรพิรุณนี่เป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายนะคะเนี่ย บอนสีที่มีเขียวเยอะๆนี่จะเลี้ยงง่ายแล้วก็จะโตเร็วไม่ค่อยมีปัญหา ต่อไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้คุณน้อยไม่แน่ใจว่าเป็นไม้มีชื่อหรือเปล่า อันนี้กัดสีนะคะเนี่ยนี่กัดสียังไม่หมด อันนี้มีลูกก็น่ารักเลยเนี่ยด่างสวยเลยเนี่ย ด่างหรือเปล่าไม่รู้แต่สวยนะคะเนี่ย ในกระถางนี้ มีต้นแม่อยู่2ต้นแล้วมีต้นลูกอยู่ต้นหนึ่งคุณน้อยขอ150 บาทค่ะคุณน้อยแบ่งในนามลูกไม้นะคะ เนี่ยเป็นฟอร์มกอเลย ลูกไม้ฟอร์มกอของคุณน้อยนี่เพื่อนๆรับไปหลายต้นแล้ว สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เป็นฟอร์มกอแบบนี้ไม่ต้องกลัวทิ้งใบเลยเนี่ย แต่อาจจะมีใบเหลืองเนี่ยอันนี้ใบเก่าใบเก่าอันนี้ใบเก่าถ้าใบเหลืองก็ตัดออกเลยนะคะให้เหลือแต่ใบใหม่ๆเนี่ยลูกน้อยนี่น่ารักเชียวเนี่ย ซื้อแม่แถมลูกนะคะเนี่ย เนี่ยใบใหญ่นะคะ เนี่ย ใบนี้ก็กัดสีไม่รู้พันธุ์เดียวกันหรือเปล่าเนี่ยสองต้นเนี่ย สามต้นเนี่ย สวยนะคะต้นนี้ ต้นนี้น่าเลี้ยงมากเลยค่ะเนี่ย เนี่ยแข็งแรงด้วยเนี่ย ทุกต้นเลี้ยงนอกตู้หมดเลยนะคะ เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าเพื่อนๆรับไปแล้วไม่มีตู้แล้วเขาจะอยู่ไม่ได้ ช่วงอากาศร้อนๆนี่หาถาดรองน้ำแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆวางไว้กลางแจ้งแล้วฝนตกทุกวันนี่ไม่ต้องใช้ถาดรองนะคะ ให้รากเขาได้ระบายอากาศบ้าง ไม่ต้องแช่น้ำเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดฝนตกชุกๆนี่คุณน้อยจะเอาถาดรองออกให้หมดเลย แล้วดินเขาจะได้แห้งบ้าง ให้รากเขาได้หายใจหายคอบ้าง ถ้าเราแช่น้ำตลอดบางที รากก็อาจจะ แฉะไปก็อาจจะเน่าได้นะคะ เพื่อนๆลอง ใครสนใจลองรับไปเลี้ยงนะคะ ถ้าใครพอจะมีงบหน่อยก็อาจจะเอาต้นใหญ่ๆไปปลูกเลย หรือถ้าใครงบน้อยก็รับต้นละ130 บาทไป คุณน้อยไม่มีปลายทางนะคะ ขอคนที่สะดวกโอนค่ะ รับรองบอนสีทุกต้นเป็นบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้หมดเลยต้นแข็งแรงทางนั้นเลยนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปคุณน้อยค่ะ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ เข้ามาชมกันได้ มารู้จักบอนสีสวยๆนะคะ แล้วถ้าคุณน้อยมีเคล็ดลับอะไรดีๆ ก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ อาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านบอนสี แต่คุณน้อยเอาประสบการณ์ที่คุณน้อยทำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ